เอาละสิครับทุกท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเปิดมาเจอ โพสต์ของ พี่ตุ๋ย ทนายตุ๋ย ทนายของพี่หนุ่มกรรชัย ทุกท่าน ไม่น่าเชื่อครับเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ล่าสุดเลยโพสต์หมาดๆนะครับ เออไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนี่เอง นี่ โอ้โห มีคนนำคลิปในรายการโหนกระแส ไปส่งให้ เจ้าพนักงานตรวจสอบพร้อมสัมภาษณ์ ไม่น่ารอด แฮชแท็กคนนำไปนะ เออนี่ นะครับก็จะเป็นใครได้ล่ะนะครับผมถ้าผมตีความนะก็น่าจะเป็นทนายธรรมราช เออ นี่เลยแต่ว่าพี่ตุ๋ยแกก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ แกไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่า เราก็ติดตามข่าวเราก็เห็นว่า มันก็มีไม่กี่คนนะครับผมก็คาดว่าน่าจะเป็นทนายธรรมราชนะ เออ ทุกท่าน จะเกิดอะไรขึ้นพี่หนุ่มโพสต์แบบนี้ มีคนนำคลิปในรายการโหนกระแสนี่นะครับไปส่งให้กับเจ้าพนักงาน ตรวจสอบพร้อมให้สัมภาษณ์ ไม่น่ารอดคำว่าไม่น่ารอดนี่คืออะไร ต้องก็ต้องตีความมันอีกนะครับ แฮชแท็กคนนำไปนะ ก็ มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นทีนี้ นะครับหนึ่งในนั้นนะครับ หนุ่มกรรชัย นี่ เหม็นคนแรกเลย กรี๊ดว่าอย่างนั้น คือทำไมต้องกรี๊ดประโยคเดียว คือไม่เข้าใจ คือแปลไม่ได้เลยเดาใจไม่ออกเลย นะครับ คือกรี๊ดเพราะว่ามันมีคำว่าไม่น่ารอดใช่ไหม ใช่ไหมครับพี่หนุ่ม มันมีคำว่าไม่น่ารอดใช่ไหม ก็เลยกรี๊ด เออ นี่ นะครับ โอ้โหคอมเมนต์กันแบบสนั่นหวั่นไหวเลย นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็หลายคนก็จะไป ไปขำกันนะ เออไปขำกัน นะนี่ แต่หลักๆก็ คอมเมนต์ ประโยค ยอดฮิตเลย จัดให้หนักจัดให้หนักจัดให้หนักนี่ จัดให้หนักครับจัดให้หนักครับจัดให้หนักค่ะนี่นะครับผม น่าจะโดนน่าจะโดนน่าจะโดนอะไรอย่างเงี้ยอืม นี่ ไปอ่านดูนะครับถ้าไม่เชื่อผมนะ คำว่าจัดหนักๆจัดให้หนักเนี่ย น่าจะเยอะที่สุดแล้วในบรรดาคอมเมนต์ แล้วก็จัดการเนี่ยคำนี้นะครับผม จัดหนักๆจัดการจัดหนักๆจัดการเนี่ยนะครับสลับกันเม้นเลย คือทีเนี้ยผมถ้าถ้าเป็นทนายธรรมราชนะผมก็เลยขออนุญาตวิเคราะห์สักนิดนึง นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพี่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่า เฮ้ย เอ่อ เท่าที่ดูนี่นะครับทนายธรรมราชก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบบ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมันจะ เข้าข้อกฎหมายหรือหรือไม่อย่างไร นะครับแต่เห็นทนายธรรมราชเองก็ ตั้งคำถามเป็นหลักเวลา เวลาพูดเนาะ ตั้งคำถามก็ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกอย่างที่พูดไปเห็นก็เห็นก็พูดอยู่แล้วมันก็มีอยู่ในสื่อ มันมีอยู่ในสื่อ แต่ว่า คือจะบอกว่ายังไงดีอ่ะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าคลิปตรงนั้นอ่ะมันเป็นคลิปที่ ตัดออกจากโหนกระแส ทั้งหมด ไหม คลิปที่ทนายธรรมราชได้มาน่ะ หรือ เป็นคลิปที่ ทีมงานของ บอสสวยอะไรเนี่ยนะครับที่เขาเอาไปโปรโมทต่างหากเนี่ยนะครับผมเขาตัดออกจากโหนกระแสไปใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปตัดต่อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย โดยที่พี่หนุ่มไม่รู้โดยที่แบบโหนกระแสไม่รับไม่ไม่อนุญาตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปโปรโมท ไปโปรโมทเกินจริงอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า อันเนี้ยผมก็ วิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าต้นฉบับน่ะเป็นแบบไหนในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มเนี่ยเวลาพูดเนี่ยเขาแปะเขาแปะรูปขึ้นรูปขึ้นอะไร ยังไงบ้างผมไม่รู้ นะครับ เออ แต่ว่าถ้าถ้าอยู่ในคลิปของธนราชเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อหามันจะเยอะมาก นะครับ เนื้อหามันจะเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับเอามาจากเพจโหนกระแส โดยตรงหรือ เป็นเพจพวกโฆษณาชวนเชื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ทราบนี่ อันนี้แหละที่มันจะ เป็นจุดที่แบบจะทำให้ธรรมราชเนี่ยเดือดร้อนหรือเปล่า หากว่าข้อมูลนั้น <laughs> มันเป็นข้อมูลที่แบบ อย่างว่านะอืม อันนี้ก็ ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับประเด็นนี้ว่าทนายธรรมราชจะพลาดหรือเปล่า อ่าแต่ถ้ามันเป็นต้นฉบับจริงๆออกจากโหนกระแสไปโอเคแหละก็คงไม่เป็นอะไรผมว่านะเพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้ไป ชี้ชี้ชัดหรือยืนยัน อะไรอย่างเงี้ยก็แค่ นำหลักฐานไป แต่ดูทรงแล้วคนเชียร์เนี่ยก็เชียร์เชียร์นะครับ นะเชียร์จริงๆนะครับเชียร์ให้ทนายธรรมราช อ่ะนะ <laughs> ประมาณนั้นให้ทุกท่านพิจารณาเอาแล้วกัน เออ ส่วน ประเด็นหนึ่งนะครับผม ก็ อีก อีกอันนึงอ่ะคือเขาไม่ได้เอาไปทีเนี้ย นะครับเขาบอกว่ามีสองรายการก็คืออีกรายการหนึ่งก็คืออายุน้อยร้อยล้านแต่ปรากฏว่าเขาไม่นำหลักฐานที่เกี่ยวกับอายุน้อยร้อยล้านไปเลยเขาไม่ได้ปริ้นไปเขาว่าอย่างนี้ นะครับ เออ เขาก็เอาแต่โหนกระแสไปที่ไปให้สื่อสัมภาษณ์ข่าวอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ไม่ได้นำหลักฐานมาตรงนั้น นะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่แบบเอ๊ะมันยังไงลำเอียงหรือเปล่าอะไรนักข่าวเขาก็ ตั้งคำถามไปว่าลำเอียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะ ก็เหมือนเดิมครับทุกท่าน รอลุ้นดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการฟ้องร้องกันหรือไม่ นะครับเพราะว่ามันมีการท้าทายกันเกิดขึ้นไงพี่ตุ๋ยเคยไปคอมเมนต์ของทนายธรรมราชตอนที่ทนายธรรมราชเป็นคนเปิดประเด็นนี้เป็นคนโพสต์ นะครับ อ่าทนายธรรมราชก็เลยบอกว่าถ้าฟ้องมาก็ฟ้องกลับ เออเขาก็เป็นการสนทนากัน ฟ้องมาฟ้องกลับว่าอย่างนั้น เออถ้าเกิดว่าพี่ตุ๋ย ฟ้องให้กับทางพี่หนุ่มจริงๆทนายธรรมราชก็จะฟ้องกลับจริงหรือเปล่า นะครับรอลุ้นกันงานนี้มันแน่นอนยาวๆ แต่ผมอยากจะเตือนทนายธรรมราชนะว่า สู้กับพี่หนุ่มผมว่ามันไม่สนุกหรอก มันอาจจะได้มันอาจจะได้แสงก็จริง นะครับ เออ แต่เหนื่อยนะผมบอกเลยว่าเหนื่อยจะเหนื่อยมาก นะครับแต่แน่นอนแหละว่าเขาก็เป็นทนายเขาก็อาจจะไม่เหนื่อยหรือเปล่านะผมก็เดานะ เพราะว่าทนายธรรมราชเขาก็เป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะดูไม่เหนื่อย นะครับ แต่ถ้าแบบ มีกำลังมีเงินในการใช้จ่ายในการเดินทางก็โอเคแหละ แต่พี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะเนาะ นะครับเรื่องเวลาเขาก็สามารถบริหารได้แล้วก็หลักๆเขาก็จ้างทนายแหละ นะครับเออทนายก็ไปศาลให้ได้สบายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวทนายธรรมราชเองก็ แน่นอนแหละเขาเห็นก็เห็นเห็นเขาไปศาลตลอดเขาไปเองหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย นะครับ เอออันนี้ผมก็ เอามาเอามาเตือนเฉยๆว่ามัน มันผมว่ามัน มันคุ้มหรือเปล่าถ้าเป็นผมผมว่ามันไม่คุ้มนะ <laughs> ไปมีเรื่องกับพี่หนุ่มผมว่าไม่คุ้มหรอกอันไหนที่แบบมันพอแบบหยุดได้หยุดดีกว่า อืมอันไหนตัดได้ตัด นะก็เหลืออันไว้ที่มันมันที่มันที่ผ่านๆมานั่นแหละก็ไปเคลียร์กันให้จบไปสู้กันให้จบนะครับอย่าไปเอาอันใหม่มาอีกเรื่อยๆนะครับ เออดูตัวอย่างสิคนที่มีเรื่องกับพี่หนุ่มเป็นยังไงกันบ้าง เออดูเอา <laughs> นะ ประมาณนี้ทุกท่านเอาให้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบนะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ